มื้อนี้พามาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด เนี่ย ดอกแรกเลยจ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ด มีอีกบ่เนาะ บัดนี้มีหมู่มันอีกบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าเพิ่นสิเกิด เพิ่นสิเกิดเป็นหมู่หลายๆ เป็นแบบเนี้ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย ขาใหญ่ๆ เป็นแบบนี้เลยเนาะจ้ะ สิมาดอกนี้อีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ แล้วก็ดอกนี้อีก แล้วก็ถมไว้คือเก่าเนาะจ้ะ แถวบ้านบีมันสิออกช้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย ปาดขามันแหม แต่ว่าแมงกิน ตัวทาสกินเฮากะตัดออกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ละ พอแกงละจ้ะ สี่ห้าดอกนี่ก็ได้ หาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ ปาด เพียพี่น้องจ้ะพี่น้อง ทำไมใหญ่โพดโพอุปโลแท้เนี่ย กินได้อยู่บ่เนาะ แต่ดอกมันยังแข็งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้คือเลือกบ่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นอ่อนทางบ้านบีสิออกช้านะจ้ะพี่น้อง เนี่ย โตทาสก็สิกินแน่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย โตทาสกินก็เอาจ้ะ เพราะว่ามันออกหน่อยเนาะ ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องจ้ะ จุ่มเดียวเนาะ ได้หลายเติบเนาะ วันนี้เราก็สิมาตัดขากันเลยจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะ แต่ว่าตัวทาสก็กินนำแน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นอาหารของทาสของสัตว์เนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ในป่าเนาะ นั่นแหละ แต่ว่าดอกกำลังงามจ้ะ ทางบ้านบีเพิ่นสิเกิดช้ากว่าทางอื่นเนาะจ้ะพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นกินไปหลายรอบแล้ว <laughs> ทางบีเพิ่งสิได้กินเนาะ หลายโพดโพอุปโลจ้ะ ถ้าเพิ่นขึ้นเพิ่นก็ขึ้นแบบนี้แหละจ้ะ เนี่ย ดอกแบบนี้ก็เก็บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าซดก็ขึ้นครั้งแรกนะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันเกิดหลายๆ นี่ โอ้ย บ่ได้เอาดอก ดอกแหว่งแล้วนี่จ้ะ ดอกแหว่งแบบนี้บ่เอาดอกเด้อ แต่เกิดหลายๆ อันนี้ซัวก็ออกใหม่จ้ะ ก็ต้องเอา เบิ่งติละดอกนี่ แหว่งหมดแล้วจ้ะ แต่มันก็กินได้อยู่ ขาบ่ได้แล้ว ดอกนี่ก็แหว่งคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งก่อน ถ้ากินได้ก็เอา ได้แต่ดอกมันเนาะ ได้แต่หมวกมันนั่นนี่กินได้คือกันจ้ะ นี่ดอกนี่งามคัก ซอก็เกิดแน่นอนเลยดอกนี่ ยังบ่มีตัวทากตัวใดกินเลยจ้ะพี่น้อง แต่สิอ่อนจ้ะ คิดฮอดบ้านเนาะ ดอกนี่ก็งามคัก ดอกนี้ก็กินเบิดแหละ เคิ่งหนึ่งแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ก็เอาเพราะว่ามันแข็งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด ดอกนี่แหม เบิ่งก่อนจ้ะ ขามันยังเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง แต่ดอกมันยังแข็งอยู่เนาะ เอาไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไปแล้ว เฮาก็เอาอันนี้มันออกก็ได้จ้ะ เอาโฟมมันออกเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ เนาะ ปลายหมดหนึ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นอยากเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็เอาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางใดเพิ่นสิมีอีกเนาะ เอาอันนี้เหยียบแล้วเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ เพิ่นกำลังสิขึ้นตุมูติมิจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย หลายอยู่จ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าดอกน้อยโพด โอ้ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็คือเห็ดเผิ้งขาลายเนาะ อึ๊บ ปาด อีหยัง เนี่ยเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง อันนี้คือดอกเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ เพีย ยังบ่เฒ่าเพียพี่น้อง เนี่ย กำลังอ่อๆ เลยจ้า พี่ นี่กำลังอ่อๆ นี่กำลังแซ่บจ้ะ ตัดขาจ้ะพี่น้องจ้า เฮาได้มาแล้วเฮาก็มาตัดขาเนาะวันนี้เนาะ เนี่ยเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ อึ๊บ เนี่ยดอกกำลังงาม อุ๊บ นี่หมวกมัน มันแตกเนาะ มันหักออกจ้ะ นี่ก็เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ อันนี้เห็ดผึ่งหวานเนาะ ดอกบักใหญ่นั่นแหม เอาไปแกงแซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า มันบ่เป็นโฟมแหม เอาไปแกงแหม อุ้ย อันนี้เพิ่นคืออยากเน่า ได้แต่ส่ำนี้เนาะ อันนี้มันเน่าจ้ะ แกงนี่เนื้อกรุบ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  ปานเนื้อไก่พู้นแหละจ้ะพี่น้องจ้า เพราะมันสิบ่เป็นโฟมข้างในเนาะ มันสิเป็นเนื้อแน่นๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ดอกงามคัก หมู่นี้ได้ส่ำนี้ล่ะ หอมปากหอมคอส่ำนี้ก็แกงหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อึ๊บ อันนี้ก็เอาแต่ดอกมันจ้ะ ดอกมันยังแข็งอยู่จ้ะ เนี่ย ดอกบักใหญ่อุปโลแท้ๆ โพดโพบักโม่บักแตงดอกเห็ดไหมจ้ะ